เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเด็กแว่นแล้ววันนี้เราก็อยู่กับ Home Sweet Home Online เช่นเคยนะครับวันนี้เราอยู่กับผู้คุมตัวใหม่นะเออตัวใหม่จริงเพราะว่าไม่ได้เจอเลยนะครับเพิ่งแบบว่าผ่านมาเห็นก็เลยแวะมาทำคลิปนิดนึงเพราะว่ามี skin ใหม่นั่นเองเนาะโดยตัวละครนี้ก็มีชื่อว่าจันนั่นเองนะครับอยู่กับ skin ใหม่ที่มีชื่อว่า Fallen Warrior นะครับก็จันเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นตัวละครที่ฮิตในช่วงซีซั่นหนึ่งนี้นะครับแต่ว่าหลังจากที่ถูก rework หรือว่า nerf มาเนี่ยก็แทบจะไม่ได้เจอเลยโดย skill หลักอย่างโทสะเนี่ยก็ถูก rework มาซึ่งมันไม่ดีเลยนะครับ โดยแต่ก่อนเนี่ยหลังจากที่กดใช้ skill นะจะได้ความเร็วเคลื่อนที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วย แล้วก็อยู่ได้ สิบห้า วินาที ซึ่งแบบกดปุ๊บยังไงก็คือได้แน่นอนหนึ่งแผลอะคือแบบว่าเป็นตัวละครที่โคตรน่ากลัวนะ ถ้าเจอใน สี่หนึ่ง หรือว่า สี่สี่ เนี่ยในแข่งก็เอาไปใช้กันนะของโคตรดี แต่ว่าตอนนี้เนี่ยปรับมาเป็นหลอดพลังกายสามหลอดที่ใช้ในการวิ่งนะครับได้พลังชีวิตแค่หนึ่งร้อยยี่สิบหน่วยเนี่ยโดยตอนนี้ก็ปรับมาเป็นหลอดพลังกายสามหน่วยนะครับใช้ในการวิ่งก็เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่เนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบหน่วย แต่ว่าการใช้หนึ่งหลอดเนี่ยจะอยู่แค่ห้าวินาทีนะครับซึ่งสาเหตุที่มันไร้ประโยชน์เนี่ยคือหนึ่งเลยมันอยู่ได้น้อยคือแป๊บแป๊บเดียวสาเหตุที่มันไม่เก่งเนี่ยก็คือหนึ่งเลยมันอยู่ได้แค่แป๊บเดียวสองเลยคือ speed น้อยลงแล้วก็หลักๆเลยนะครับโดนใช้รูประตูมุดท่อมุดโอ่งหรือจะเข้าตู้ก็เสียเวลาแล้วเสีย skill เลยดีกว่าก็คือเสีย skill แล้วแน่ๆหนึ่งหลอดถ้าหลังจากเรากดโทสะแล้วเราโดนประตูรูหรือว่าโดนยันโดน stun อะไรเงี้ยนะครับมันจะเสีย timing ไปเลยนั่นก็คือจะเสีย skill ไปเลยนะครับแน่ๆหนึ่งหลอดก็คือต้องกดใหม่แล้วก็ไปไล่ใหม่นะครับซึ่งตอนนี้ก็เป็นตัวละครที่ไม่ค่อยนิยมแล้วนะก็ทักษะที่ผมใช้วันนี้ก็จะเป็นหมวกเกราะสัญชาตญาณนักล่าแล้วก็แผนติดเชื้อนะส่วนเรื่องของคำสาปก็แน่นอนครับต้องเป็นยาสั่งนะถ้าไม่ใช่ยาสั่งเนี่ยจันนี่ยิ่งกากเข้าไปอีกเลยโดยสัญชาตญาณนักล่าก็เอามาใช้กับทักษะอย่างลงดาบเนาะคือ damage มันก็ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ damage สามสิบเท่าเดิมแต่ว่าถ้าใช้ลงดาบใส่ผู้มาเยือนที่ one hit เนี่ยก็จะได้ผลสังหารทันทีโดยไม่ต้องกด execute นะอ่าก็ combo กับ perk ได้ปาดปุ๊บเห็นออร่าคนต่อไปก็ไปไล่ต่อไม่ต้องเสียเวลานั่นเองโอเคครับก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่าว่าจันเนี่ยมันยังน่าเล่นอยู่ไหมนะก็เผื่อใครแบบไม่ได้ชอบจันที่ skill แต่ชอบเพราะว่ามันเท่ดีนะมันเป็นตัวใหญ่ๆแบบถอดเสื้อวิ่งอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เท่ดีนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่ามันเล่นยังไง อ่าครับผมเราก็อยู่ในเกมเรียบร้อยแล้วในโรงพยาบาลร้างตึก เอ ครับผม จัน skin นี้ผมว่ามันก็เท่นะแต่ว่า มันก็ไม่ค่อยขนาดนั้นฮะหรือว่ามันเท่ จริงๆอาจจะไม่เท่เพราะว่ามุมมองเรามันมืดไงและแบบมันเห็นชุดได้แบบว่า ไม่ค่อยเต็มร้อยนะดูดิ ผมขออนุญาตเพิ่มแกมมาไปที่หกสิบแล้วกันเนาะเพื่อที่จะให้คนดูได้มองแบบว่า ชัดๆหน่อยแล้วกันโอเค ด้านบนกลางมีคนนะเราเห็นแล้ว เนี่ยครับอย่างที่ผมบอกคือข้อดีมันจะเห็นออร่ารอยเท้า แทบจะตลอดก็คือเราจะรู้แล้วว่าตรงไหนมีคนบ้าง แต่ข้อเสียคือจะไล่ยากเพราะว่าตัวละครค่อนข้างช้า แต่ถ้าได้ไล่ก็คือ ติดหลังแน่นอนตรงนี้มีคนนะเจอแล้ว ใครอะติมเหรอ จะมีใครถ้าไม่ใช่ติม ตีธรรมดาไปก่อนครับรอบนี้ ที่ผมว่าแพทติดเชื้อมาเพราะว่า ตอนที่ผมอัดอยู่นี้ก็คือเป็นแพทของสตีเฟนมันมาแล้วแต่แค่ตอนนี้ยังไม่ได้เจอนะ ยึกมา โอ้ผมแบบว่าไม่ได้มอง โอเค แนะนำว่าให้มีบัตรซีกสัก สามหลอดแล้วค่อยนี่แต่ถ้ารู้ว่าเขามียันผมจะไม่กดนะ โอเคเล่นตู้ เล่นตู้ที่ เอ็ม วัน ได้เลยแปะยันปะยัง เอา ลิฟต์มันอยู่หนึ่งก็ปาดไป ด้านล่างมีคนนะ เพิ่งปักทูบไปอ่ะปาดตะปูแล้วโอเค แล้วก็ตรงนู้นมีคนอีก อ่าเรารู้ตำแหน่งแล้ว เห็นตำแหน่งสองคนไม่รู้ว่ายืนสวดหรือเปล่าเดี๋ยวเข้าไปเช็คในในแท่นเลยก็ได้โอเคสวดอยู่มีเสียง ปาดเลย การปาดนี่ไม่ได้มีผลอะไรมากนะครับแค่ ถ้าปาดคนแล้วตายก็คือจะได้ผลสังหาร แต่ว่าถ้าปาดระหว่างการไล่ก็คือเหมือนช่วยให้ การันตีว่าโดนอ่ะแบบโดนง่ายขึ้นอะไรอย่างนี้นะ โอเคผมกดชิปเลย รอบบนอย่างนี้เขาแห้งแล้ว โอ้ผมตีไม่โดน โอเค เดินต่อ มุดไหมมุดเลยเปล่าเดินยัดไปให้มุด น่าได้สักแผลหนึ่งนะ โอเคผมจะไม่กำยาสั่งไล่แล้วกันเพราะว่าวันฮิตละ ข้างล่างมีคนอีกหนึ่งคน เอาเลือกวิ่งวนเหมือนเดิม ลิฟต์อยู่ชั้นหนึ่งมีน้ำกินไม่ทัน อ่าเห็นปะ เราก็จะได้ผลสังหารแล้วก็ได้ใช้ perk ทันทีเลย คิวครับ โอ้นึกว่าเขาจะเข้าตู้นะแบบว่านั่งรอเข้าตู้เลย สรุปคือรอดักตีโอเคได้ อะดรีนาลีนหนึ่ง perk ครับ ไม่มุดว่าแอบมุม สมมติเวลาคนเจอจันน่ะมักจะแบบแอบมุมอาจจะโดนตีซึ่งมันไม่ได้ เพราะว่าหนึ่งเลยคือมันมีรอยเท้าเรารู้ว่าวิ่งไปไหน อ่าโดดหลุมมา ผมสามารถกดชิปได้เลยตอนนี้เพราะว่าไม่มี เขาเรียกว่าไม่มีรูประตูแล้ว ตอนนี้มีแค่ลิฟต์ กดใช้เลยนะให้ตามหลังมาเดี๋ยวเดินไล่เอา ยังไงก็ตีไม่ทันนะ ดักมุมนะคนนี้ คนนี้เน้นเน้นแบบดักมุมตัน เชิงดิ พลาด โอเคพลาดเหมือนกัน ที่บอกค่อนข้างสั้นครับไม่เป็นไร เอ็กซ์คิวไป เจอป้าเจนแล้วก็ข้างเดี๋ยวนะเมื่อกี้มันเจอรองเท้าข้างบนปะ อ๋อไม่ใช่ ติมส่วนอยู่ ชั้นหนึ่ง ลิฟต์อยู่ชั้นสองได้แผลหนึ่ง ยังใช้ไม่ได้ป่ะลิฟต์อ่ะ อุ้ย เขาวิ่งเอาหน้าถูสุด ก็เลยกลายเป็นว่าไม่โดนนะครับเมื่อกี้ผมไม่ได้คิดว่าเขาจะเอาหน้ายัดเข้าไปในลิฟต์ขนาดนั้น โอ้โห โอเคแต่ผมรอหนึ่งวิก่อนผมจะไม่เสียเวลา เอ็กซ์คิว นะ จะไปไล่ติมต่อ ตรงนี้วิ่งลงมาชั้นหนึ่งปะ หลังจากแท่นติดแล้วมันก็ต้องวิ่งมาแถวนี้ดินี่ไง ขึ้นชั้นสองว่ะ อ่าเราเห็นเลยวะเราเห็นรอยแล้ว อันนี้คือยอยยอยเลยล่ะรอยทิ้งของนี่ไงเจอแล้ว เวลาทิ้งของเก็บของก็จะเห็นรอยเหมือนกันนะเอออันนี้ลืมบอก มันจะเห็นเป็นแบบ ติ่งใหญ่ๆเลย โอเคครับก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูเกมที่สองกันต่อเลยแล้วกันนะสำหรับเกมนี้ก็ยังได้ชิลอยู่เดี๋ยวเราไปดูเกมที่สองกันว่าจะเจอ สตีเฟนหรือยังนะ มาครับผมแล้วเราก็อยู่ในเกมที่เรียบร้อยแล้วในโรงพยาบาลร้างตึก B เมื่อกี้เจอตึก A ไปรอบนี้ตึก B ต่อเลย แล้วก็ดูคอมฝั่งตรงข้ามด้วยครับ ทวีสามตัวกับออฟหนึ่งตัวโอ้โห โชคดีนะที่วันนี้เซตที่ผมจะมาแนะนำเป็นเซตแบบว่า แผลที่เชื้อกันตันแล้วก็สัญชาตญาณนักล่านะเออ ถือว่าเซต perk ค่อนข้างที่จะดี เราจะไม่ไล่ต้นเกมปล่อยไปกัน ผมจะไล่เคลียร์รูประตูก่อน
เดี๋ยวเจอกัน
จอบตรงนี้เหรอ ขอหนึ่งปาดแล้วกัน ไหนๆก็ผ่านทางใช้ลิฟต์เลยเปล่าอุ้ย ใช้ไวคูดาวไว พวกลิฟต์ ลิฟต์ใหญ่องค์องค์แดงอะไรอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าใช้ไวคูดาวไวนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะว่ะ ได้นัวได้นัว กดโล่ก่อน ผมกดโล่เพราะว่าผมจะกดเคิร์ดนะเดี๋ยวโดน เออตันมาเพื่อนมามามา มามามาชอบชอบชอบ อืมชอบเลยมีการตันชอบเลย อุ้ยชอบเลยแจกแผล มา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  ตู้ ตีเลยตีเลย โอ้ ปาด อืม อืม แผลคู่ โอ้ถ้าไม่มีน้ำนี่เกมไวผมบอกเลยเพราะไม่งั้นผมจะไปไล่ออฟต่อ ถ้าไม่ได้น้ำนี่เกมไวจริงผมบอกให้ ตัวผมปาดปุ๊บเรียบร้อยเลยผมได้ออฟ ชุบไม่ทัน เอามามามาตัวเจ็บตัวเจ็บ ตัวเจ็บตายแล้วด้วย เล่นเอาสะใจนี่หว่าไม่ได้เล่นเอามันเอ้ยไม่ใช่ ไม่ได้เล่นแบบว่าจะกะจะฆ่าผีอะกะสะใจเลย แต่ว่าเจอผิดคนน่ะดิ เฮ้ย มันตันเลยมันไม่มีอีโก้ แล้วมันก็จะเข้าตู้ แล้วก็โดนหลอกตู้ นี่คิวไปก่อน ตึกบีนี่การันตีแทบจะเห็นออร่าเลยนะเห็นปะ ชุบตรงนั้นครับ ว้าวผมตีไม่โดน นี่มันโยก เราไวกว่าบัลแล้วเราเยอะ แล้วกระตันมันออก โดดเลย โดดปะ เอ้ยอย่าวิ่งถูกกัน ค่อยๆ โอ้ เสียงทวีหอบแบบว่า ทุกคนได้ยินเสียงทวีหอบไหม เต็มหู <laughs> อะไรวะเนี่ย รอบที่แล้วเล่นจันก็เจอซิโก้ จะฆ่าผีศูนย์พิธีซิโก้สี่คน ที่จีน รอบนี้เจอคอมแบบว่า ค่อนข้างคั่งอยู่ หมดแล้วว่าประตูเหลือตู้อะเล่นไหม เรียบร้อย โอ้ชอบอ่ะนัวอย่างเงี้ยผมก็ชอบเลย มันไม่ต้องแบบว่าเสียเวลาไล่มากไง เพราะว่าแบบว่า ฝั่งนู้นคือต้องการที่จะวิ่งมาตันให้ได้ก็นั่นแหละ สนุกดีครับ กดเมาส์ซ้ายรัวๆเลยเพราะว่าเดี๋ยวกันตันออกก็ได้ตีฟรีนะ โอเคครับก็ มีประมาณนี้สำหรับการเล่นจันนะครับใครที่ชอบนี่ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยละกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับอยากดูตัวละครอะไรก็สามารถขอมาได้โหดวงดีสาม ปรมาจารย์ศาสตร์อีกสองอืม หยุดพักสามเขาตึงนะครับโอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม